หลังจากน้ำลดแล้วค่ะ ถั่ว ปลูกถั่วปลูก นี่ หมองกล้วย คุยสานี่ขอบสานี่มันน้ำบ่ท่วมค่ะ อากาศแบบดีค่ะ กล้วยกำลังงามค่ะ หน่อไม้ก็ขึ้น สวนกล้วยแม่น้องบาสกำลังงามค่ะ ออกผลผลิตมาหลายเครืออยู่ค่ะ หลังจากน้ำลดแล้วก็ดีใจค่ะ สวนกล้วยสวนไผ่ แต่ว่าเทิงๆนี่สวนกล้วยสวนไผ่นี่น้ำบ่ค่อยท่วมค่ะ มันอยู่สูง แต่ว่าทั้ง หน้าสวนน่ะน้ำท่วมค่ะ ตอนนี้ก็บรรยากาศดีดีค่ะ คือบ้านเฮาคือลมหนาวนี่แหละค่ะ มันสิเป็นลมหนาวแล้วหรือใดบุ กอไผ่ กำลังออกหน่อ ลงไปพุ่นน้ำยังขังอยู่ค่ะ น้ำก็ยังขังอยู่ทั้งพุ่น เพราะว่าทางนี้มันลุ่มมันคุม โอ้ยหมดแหม น้ำยังขังอยู่ค่ะ ก็ลดลงแล้วก็ดีแล้วค่ะ ท่วมบ่โดน ป่าไผ่มีแต่ยุงค่ะยุงแบบหลาย บรรยากาศยามแลงๆอากาศแบบดีค่ะ มา ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮา ตอนแลงๆเด้อค่ะ หลังจากฝนตกไปแล้ว น้ำท่วมไปแล้วห้าหกมื้อแล้ว แถวนี้เพิ่นสูงเพิ่นก็เลยบ่ท่วมค่ะ บงหวานเพชรน้ำผึ้ง หญ้าขึ้นแบบหลายอีกแล้วค่ะ สิได้ใช้เครื่องมาตัดเอาแล้ว พอหนุ่มวาดกระถางหญ้าอยู่นะ เพราะว่าหญ้ามันขึ้นหลาย หลังจากน้ำท่วมแล้วแห้งหญ้าขึ้นหลายค่ะ แถวนี้น้ำมันท่วมมันก็มีกอตายลงมั่ง กอนี่มันอ่อนมันก็เริ่มตายลงแล้วค่ะ น้ำท่วมเพิ่นลงหัน หน่อเพิ่นตายหมดเลย กล้วย กล้วยแถวนี้ก็บ่งามค่ะ ต้นกองามกอบ่งาม กล้วยหอม